ทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ผมพอดีเมื่อกี้ให้พี่พูดใหม่ดิตรง
ถ่ายรูปวิดีโออีก
peer to peer
เอาเออจริงๆตั้งกล้อง
เอาไป
อ่า
ก็ดีนะ
นะไอตัว peer to peer เราจะมีฝั่ง
อ่า
e site
กรณีทำเป็น point to point
เป็น point to point
ครับ
เรามี e site แปลว่าอยู่ฝั่งด้านชุมสาย n site เป็นส่วนที่อยู่ที่ปลายทางตัว node นะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เวลาเรา config เราจะ config n site เป็น access point
อืม
แต่ว่าตัว e site เราจะเซตเป็น station เพื่อที่ว่าให้ตรงฝั่ง
อืม
e site เนี่ยซึ่งจะเป็น tower ที่มีตัวอุปกรณ์อยู่เยอะ
ครับ
ไม่เกิดสัญญาณรบกวนซึ่งกันและกัน
อือฮึ
นะเราก็จะเซตกลับไว้ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งที่โรงเรียนไป multi point ตัว base จะเป็นตัว access point ตัวปลายทางเป็น CPE ก็จะเป็น station เพื่อให้มันเกิดเป็น
CP station
multi point ได้
อืม
point to multi point อันนี้ point to point เรากลับสิ
กลับทางกัน
แค่นั้นเอง
เครื่องแกมันช้าขนาดนี้เลยเหรอ
ตัว CPE เนี่ยเวลาเราออกแบบเนี่ย
ครับ
เราจะทำให้ไอตัว VLAN management เนี่ย สุดแค่ตัว wireless ไม่ลงไปที่ด้าน LAN นะครับไม่ลงไปด้าน
อือฮึ
LAN เพราะด้าน LAN เนี่ยเราจะ access VLAN ของลูกค้าลงไปให้เขา เพื่อเอาไปต่อเราเตอร์ใช้งาน แต่ปัญหาถ้าเกิดเราทำแบบนี้ เวลามันซ่อมแก้เนี่ย เราไปถึง site ปลายทางเราจะทำงานไม่ได้ เพราะว่าเราเสียบสายแลนแล้วมันจะใช้ไม่ได้ ตัว CPE เนี่ยจะ manage ได้จากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ลงมาเท่านั้นนึกออกไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเราต้องมีการ modify config มัน ให้โน้ตบุ๊กเราสามารถเข้าผ่านสายแลนได้อยู่ แม้ว่า config นี้จะ อยู่ในโหมด manage แล้วก็ตาม นะครับ มันก็เลยมีความยากและซับซ้อนกว่า config ปกติทั่วไป
แล้วเฟิร์มแวร์ในตัวมันเองต้องถูกเปลี่ยนไหม
เบื้องต้นไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนให้
ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนให้แล้วการ
ใช่
login เข้านี่ยังใช้ user เป็น UBNT เหมือนเดิม
UBNT อยู่ตอนนี้เป็นเหมือนเดิม แต่ว่าหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ take over เข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นหมายเลขวงจรลูกค้าเหมือนกับ WiNet
WiNet เลย
ครับ เหมือน WiNet
แล้วการเช็ค user ของลูกค้าดูที่
User ลูกค้าไม่มีลูกค้ามีแต่ VLAN ลงไป
อ๋อ
แล้วก็มี point to point IP ที่พวกนี้มันเป็น VPN ไง
ครับ
VPN ของลูกค้าก็จะต้องมีเราเตอร์มารับ ซึ่งในโครงการของโรงเรียนมันจะเป็น
อ่าฮะ
Smart Gateway หรือเป็น Firewall ยี่ห้อ Zyxel ทำหน้าที่แทนเราเตอร์
แล้วสมมติว่าผมจะเขียน tag ติดเอาไว้เงี้ยผมจะเอาไปดูเลขวงจรที่ไหนอะ
เลขวงจรจะออกโดย SO วันหลัง เดี๋ยวเขาออก SO มาให้ มันจะมีหมายเลข SO CE LAN WAN
อ๋อ
แล้วก็อะไรเงี้ย เราค่อยไปเขียนผูก tag อีกทีก็ได้ แต่ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราไม่รู้เราก็ผูก tag เฉพาะเป็น CE ID เนี่ยไอตัว base CPE ว่ามันเป็น CPE ของ
เบสไหน
base ไหนแล้วเดี๋ยวมันจะไป
เบสไหนก่อน
search หาในตัวเว็บได้ว่ามันลูกค้าเป็นหมายเลขอะไร CE LAN WAN เป็นอะไร
อ๋อ
ไปต่อแล้วกัน
เดี๋ยวมันไป search หาทีหลัง
โอเคครับ